สวัสดีค่ะ มาอีกรอบนะ ซีรีส์ที่ห้า <laughs> มา มาเรื่องอะไรรู้ไหมคะ มาเรื่องที่ว่า ผ้าถุงตัด ผ้าถุงตัดใหม่ได้ใส่เองก็เลยอยากอวดไง อยากอวดอยากอวด <laughs> อันนี้ อันนี้อยากอวดเอง <laughs> ตลกนะ ตลกตัวเอง นะ เป็นเหมือนกันนะ เราผู้หญิงก็ต้องอย่าหยุดสวยใช่ไหม อ่า คุณสุเพิ่งได้เนี่ย คุณสุสั่งตัด สั่งตัดบอกว่า คุณน้าขอตัวหนึ่ง <laughs> คุณน้าขอตัวหนึ่งแล้วตัดมาให้นะคะ นะ ฝ้ายยกดอกลำพูนนะคะ ฝ้ายยกดอกลำพูน ออกมาสวยนะ หมดแล้วนะ อย่าถามนะ คือหมดแล้ว เหลืออยู่สี อ่า เหลืออยู่สามสี รู้สึกมันแหงนไปเนาะ เดี๋ยวสุดตั้งกล้องขึ้นมาอีกหน่อยนะ ตั้งกล้องขึ้นมาอีกหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเตี้ย เตี้ยไปก็แหงนไปก็ไม่สวย ประมาณนี้ ใส่ให้ดู มันสุดตัด เพิ่งได้ เพิ่งได้เป็นของตัวเอง <laughs> เข้ากับวันพอดีเลยนะ ส่งไปนานแล้วค่ะ เพิ่งได้มา เพิ่งได้มาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวช่างตัดนะคะ สุให้ดูเนาะ งานตัดนะ เนียบนะคะ ค่าตัดสาม สามร้อยห้าสิบนะคะ คุณสุคิด แล้วก็ ตัวสีดำของคุณสุนะคะ สุได้สองผืนนะวันวันนี้ <laughs> ดีใจ <laughs> เสียตังค์ไม่เท่าไหร่ ดีใจที่ได้ ที่ได้ ที่ได้ผ้าถุงมาใหม่ คือน้อง คือน้องเขาจะตัดถึง ถึงนี่เลย เหน็บ เหน็บเข้าไปประมาณ ประมาณ สี่เซนนะคะ แล้วเขาก็จะไม่เปิดนะคะ เพราะว่าตามหลังก็คือ ตามหลังคือจะตี จะตีมาสิบห้านิ้ว คือมาตรฐาน แต่นี่ แต่นี่คุณสุไม่เอา คุณสุตีมาแค่สิบนิ้วนะคะ เพราะว่าคุณสุต้องการเดินสบาย เปิดหน่อยช่างมัน สวยน้อยก็ช่างมัน <laughs> งั้นคุณสุได้ คุณสุได้สองผืน นะคะ คุณสุรับนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นผ้าถุง ผ้าถุงที่เป็นผืนนะคะ สามร้อยห้าสิบ ก็คือวัดเอวนะคะ ก็คือวัดเอวนะคะ แล้ววัดหน้าท้อง แล้ววัดสะโพกส่วนที่ใหญ่สุด แล้วก็วัดความยาวนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณสุ เดี๋ยวคุณสุก็จัดการตัดให้นะคะ <laughs> แต่ให้ ไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณสุจะเอา อ่า ตัวฝ้ายยกดอกลำพูนมาให้ดูว่าเหลือกี่ผืนนะคะ อ๋อ นี่ไงคะ นี่ เหลือสีนี้ผืนหนึ่งนะคะ สีนี้สวยมากนะคะ กะปิเขียวอ่ะ เหลือผืนหนึ่งนะคะ เหลือผืนหนึ่ง ปีเขียวนะคะ เหลือผืนหนึ่ง แล้วก็เหลือดำนะคะ เหลือดำแล้วก็เหลือแดงนะคะ เดี๋ยวมาให้ดู ว่าเหลืออะไรนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่ทำอะไรนะคะอัดวีโออย่างเดียว <laughs> อัดซีรีส์ ตลก <laughs> เหลือดำนะคะนะคะเหลือดำ เหลือดำนะคะ ไฟยกดอกลำพูนไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วไม่มีทอแล้วค่ะ หมดเกลี้ยงกึก <laughs> เหลือ เลยตัดไว้นะคะ นะคะ เหลือดำผืนหนึ่งแล้วก็โอ้โหตัวนี้คุณค่าเหลือหลายนะคะดูเขายกดอกข้างใน ดูค่ะ นะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือตัวนี้เหลือสองผืนนะคะทั้งหมดเหลือสี่ผืน คือทั้งหมดเหลือสี่ผืนนะอันนี้สีเนี้ยเหลือสองผืนนะคะแล้วก็อันนี้ผืนหนึ่งแล้วก็ดำผืนหนึ่งแค่นั้นเองนะคะใครอยากได้ก็บอกมาคุณสุลดคุณสุลดแล้วนะคะเหลือสองร้อยหกสิบปกติคุณสุขายสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ ผ้ายกดอกลำพูนนี้นะคะ โอเค มาอีกรอบหนึ่งขายสี่ผืน <laughs> มาทำไมขายแค่สี่ผืน <laughs> มามาอวดไงนะ มีใหม่ก็ต้องมาอวดนะมาอวดกันฮะ เรามาอวดกันว่าคุณสุตัดได้ผ้าถุงเป็นของตัวเองแล้วนะแต่นี่คุณสุก็จะให้ดูของของลูกค้านะคะ อันนี้ของ คุณฉไล เดี๋ยวรอดูว่าคุณฉไลทำอะไรเนาะคุณฉไลนี่อัดกาวเฉยๆนะคะเดี๋ยวแพ็คส่งให้นะคะ อันนี้อัดกาวเฉยๆเนาะ อัดกาวเฉยๆนะคะอัดกาว อัดผ้ากาวเฉยๆ อัด อัดกาวเฉยๆนะคะ เย็บริมให้สองข้างอัดอัดอัดกาวเฉยๆเย็บติดหรือว่าเย็บริมสองข้างหนึ่งสุคิดร้อยแปดสิบบาทนะคะค่าผ้ากาวนะ อัดแล้วไม่มียับค่ะนะคะ ไม่มียับ <laughs> สบายๆนะคะ เดี๋ยวช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าช่างเขาอัดเนี้ยบนะ อ่าเดี๋ยวส่งให้นะคะคุณฉไลอันนี้อันนี้ของคุณฉไล เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้นะคะ เดี๋ยวส่งให้เนาะอันนี้ของคุณฉไล แพ็คส่งให้นะคะผืนหนึ่งนะคะ น้องสุจะดูว่าของใครมาบ้างนะคะ อันนี้ผืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ของคุณ จันทิมานะคะ ของคุณจันทิมา ของคุณจันทิมาก็อัดกาวผืนหนึ่งสีอะไรเดี๋ยวดู ดูของลูกค้า สีส้มตีนแดงนะคะ สีส้มตีนแดงเนาะของท่านของคุณจันทิมานี่ อัดเป็นตรง อัดเป็นตรง เดี๋ยวตัดขี้ได้อ๋อไม่ไม่ใช่ได้ติดเฉยๆ อัดเป็นผืนนะ อัดเป็นผืนเป็นตรง <laughs> คิดเท่ากันนะคะ ตรงไปใส่สบายสบาย สบายมากนะคะผ้าถุงมีน้ำหนักนะคะอัดกาวแล้วสวยนะคะของคุณจันทิมาเนาะผืนหนึ่งเดี๋ยวแพ็คส่งนะคะ เดี๋ยวแพ็คส่งอันนี้ของคุณจันทิมาใส่ถุงคืน <laughs> ใส่ถุงคืนอ้าว สองคนแล้ว แล้วก็ของคุณ คุณอะไรคะเนี่ย คุณวัชรินนะคะของคุณวัชรินของคุณวัชรินเนี่ย สี่ผืนนะคะ เราต้องรื้อนะคะรื้อเนาะ เนี่ยอันนี้ตัดป้ายนะคะของวัชริน ตัดป้ายโอ้ผืนใหญ่มาก ผืนใหญ่มากๆเลย จุดใส่ไม่ได้นะ ใหญ่มากๆนะ แต่ป้ายสุคิดสามร้อยนะคะ ถ้าต่อผ้าก็เพิ่มอีกเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าใครตัวใหญ่ก็เพิ่มอีก แต่คิดได้ช่วยช่วยหลาน ก็จะมีผูกตรงนี้ให้นะคะ เขาจะรู้ว่าต้องผูกต่ำแค่ไหนนะคะเขาจะรู้นะคะเขาต่อผ้านะคะต่อผ้านะคะ ต่อผ้านะคะต่อผ้าข้างในนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผ้าถุงใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆนู่นนะ มันสุดได้สองคนนะคะ แล้วก็มีกระดุม กระดุมกระดุมแบบ ปั๊มเลยนะคะเห็นไหมคะเราเล่นดีไซน์สี นะ ตัวใหญ่ใส่ไม่ได้ ลองลอง <laughs> นะคะ ของคุณรัชลินเดี๋ยวแพ็คส่งนะคะเดี๋ยวแพ็คส่งเนาะ สวยสวยสวยชอบชอบชอบ อันนี้คืออ่า ฝ้าย ฝ้ายสุโขทัย ตัดมาเรียบร้อยนะคะ หนึ่งผืนของ คุณวัชรินนะคะ สีม่วงเนาะ แล้วก็ แพรวา แพรวา ตัดป้าย คือเอาคือเอาผ้าถุงที่ตัดป้ายนะคะแล้วไปตัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ต่อผ้าให้เห็นไหมคะ ต่อผ้าให้ให้ได้ไซส์ของ ของของลูกค้าเลยนะคะ นะคะค่าต่อผ้าคือเป็นมันเป็นผ้า เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันเห็นไหมคะเป็นผ้า หนาเท่ากันนะคะ นะคะ ค่าต่อผ้าเจ็ดสิบบาทจากค่าตัด จากค่าตัดสามร้อยนะคะ ค่าตัดสามร้อยแล้วก็ค่าป้ายค่าค่าต่ออีกเจ็ดสิบบาทถ้าพูดถึงว่าไซส์ใหญ่ถ้าไซส์ปกติถ้าไม่เกินสี่สิบ สะโพกสี่สิบอ่ะคือคือถ้าไม่เกินสี่สิบก็ปกติสามร้อยอันนี้เขาเกินนะคะ นะคะเขาจะติดกระดุมให้ กระดุมให้นะคะ อันนี้เป็นผ้า ลายแพรวาผ้าป้ายผ้าป้ายอยู่แล้วนะคะ เอามาตัดนะคะ นะเขาคิดเขาคิดสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็บวกอีกเจ็ดสิบนะคะ โอ้ตัวนี้สวยมากรื้อทุกถุนอะ ถ้าตราบใดยังไม่ส่งเรารื้อได้หมด <laughs> ตราบใดยังไม่ส่งเรารื้อไม่มีเปิดนะคะเขาจะมีกระดุมให้นะคะ เดี๋ยวคุณสุก็ตัดที่ได้ช่วยหลานอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาอาจจะรีบ นี่นะคะแล้วเขาก็จะมีเชือกข้างในนะคะให้เราผูกนะคะแล้วก็ต่อผ้าให้ นะคะอยู่ข้างในเนี่ยสองเส้นนะ ผูกตรงนี้นะคะผูกตรงนี้นะ แล้วก็ปลายให้อันนี้คือพูดถึง ตัวใหญ่นะถ้าตัวเล็กก็ไม่เป็นไร ก็ตัวกลางๆอ่ะ ไซส์กลางอันนี้คือไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่ก็เป็นเรื่องปกติที่ที่จะต้องต่อนะคะต้องต่อผ้าเนาะ เดี๋ยวต่อซีรีส์ซีรีส์ต่อไหมแล้วค่อยลงพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่ามันได้หลายนาทีแล้วแล้วต่อ